ค่ะสำหรับวันนี้เราลงมาที่พื้นที่ห้วยแถลงนะคะสำหรับการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อยกระดับสินค้า OTOP วันนี้เราพาผู้ประกอบการทั้งหมด 50 ท่านนะคะ มาเข้าแพลตฟอร์ม Shopee และ Lazada เพื่อให้ยกระดับสินค้า OTOP นะคะ เป็นที่รู้จักทั่วประเทศแล้วก็ขนส่งง่ายรายได้ดี แล้วก็ทำให้สินค้าของเรานะคะ สามารถขายได้ทั่วประเทศสำหรับกำหนดการวันนี้ที่เราอบรมเชิงปฏิบัติการยกระดับสินค้า OTOP นะคะ ในช่วงตอนเช้าเราจะเป็นการปักหมุด Google Map นะคะ เพื่อให้ สถานประกอบการเนี่ยได้เป็นที่รู้จักเนาะเวลาคนไป search ใน Google ก็จะขึ้นสถานที่ให้นะคะ แล้วก็พัฒนาโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรแสงเพชรพระฉาย ผู้อำนวยการส่งเสริม สำนักงานวิชาการและงานทะเบียนนะคะ ที่จะยกระดับสินค้า OTOP ให้เป็นที่รู้จักค่ะ ส่วนในภาคบ่ายนะคะ จะเป็นการนำสินค้าลงในแพลตฟอร์มออนไลน์ ก็คือ Shopee และ Lazada ค่ะ